ลองชิมลางกันไปก่อนนะโอเค ส้มมาแล้ว เกมนี้เป็นเกม3เพลานะ เป็นเกมค่ายพี่น้องกับงัวนะ โอเค รางวัลก้อนโตก้อนแรกนะ สะบัดกันไป 4,800 บาทนะโอเคไปถูก10นะซุปเปอร์นะระดับซุปเปอร์นะมาเต็มหน้าเลยนะ โอเคไปกันต่อนะครับผม หนูมาไว้เต็มหน้าโอเค หมุนซ้ำจนกว่าจะชนะนะครับ ไปกันต่อขอตัวแพงได้ไหมอ่ะ เอ๊ะจัดกันไปยาวๆนะโอ้โหเต็มหน้าวีของแท้ ง่ายๆนะไม่ต้องลุ้นกันเข้าฟีเจอร์เลยทั้งนั้นนะรับไป 6,000 หน่อๆนะโอ้โห คูณ100นะเนี่ยคูณ100นะ โอเคไปกันต่อนะ อีก3หมุนเอ้ามาอีกดอก นี่เบิ้ลเลยเหรอเบิ้ลเลยเหรอ คูณ100มานะรอบล่าสุดนะ อ้าวเรียบร้อยนะครับผมอย่างเคยนะ อย่างเคยนะโอเคนะโอ้เป็นอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตปรับ bet ขึ้นเลยนะครับผม ปรับ bet ขึ้นเลยนะครับผม โอ้เบิ้ลเลยเหรอเบิ้ล3เลยเหรอบ้าเลย จะเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ โอ้ยไม่ใช่ นึกจะมา ก็มาโอ้ จัดไปหนึ่งเซตนะหนึ่งเซตงามๆนะ 8,400 อู้ย 19,000 แล้วนะผม ทุนแค่ 3,000 บาทนะ อีก2หมุนนะ วันนี้เรามาไต่กันนะว่าเราจะไปถึงกันหรือเปล่านะ ขออนุญาตปรับ bet เลยนะครับผม ตอนนี้มีทุนแล้วนะ200กันไปเลยนะ ขออีก10หมุนแล้วกันนะครับผม ไปกันต่อ วันนี้หนูแจกอ่ะหนูเต็มระบบเลยนะ ถั่วไปหนึ่งดอก โอ้ชักไปอีกดอกครับ นี่โอ้วันนี้ขึ้นไม่หยุดเลยนะหนูวิ่งนะหนูวิ่งนะครับ โอ้โหมาด้วยเปล่า ขอแพงกว่าเดิมได้ป่ะโอเคคูณ100ไปอีกหนึ่งนะโอ้200เนี่ย 20,000 นะ อ้าวโห วันของหนูจริงๆนะผม เอ้ย เอา แล้วโอ้โหไป5นะ รอบนี้มีครึ่งแสนนะ เอาดิอีกนิดเดียวโอ้ยเกือบเต็มหน้านะ โอ้มีวายเสริมขึ้นมานะ20,000นะโอ้เกือบเต็มหน้านะโอ้ จะไปงานแสนกันได้หรือเปล่านะ ตอนนี้เราขยับขึ้นแล้วโอ้โหมาอีกชุดนะ มาอีกชุดนะ มาหรือเปล่า ข้อดีของมันนะที่คือมานี่จนกว่าจะได้นะโอ้โหแล้วก็ได้จริงๆนะโอเคนะอีก20,000นะ รับทีละ20,000 20,000อย่างนี้ก็ไม่ไหวสิครับหนูจัดให้นะครับวันนี้นะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตปั่นเองแล้วนะผมขออนุญาตปรับขึ้นไปหนักๆนะครับผมขอที่700แล้วนะไป โอเค ขอหมุนเองแล้วนะ เอาอีกชุดนะชุดสุดท้ายนะปิดจบนะไปงานแสนแล้วนะแน่นอนนะอย่างนี้นะ ไม่มีผิดพลาดนะครับไปแน่นอนนะ ซองแดงโอเค ล็อตเดิมโอ้ยแตกบานพระไทยอย่างนี้นะโอ้ยไม่สุดยอดสวยงาม รางวัลก้อนโตนะรอบนี้70,000 บาทนะ1